สวัสดีครับผมคลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม story นะครับผมที่เพิ่งจบลงไปนะใน What City นะผมก็เพิ่งจบเลยนะผมสำหรับ story นี้นะเป็น story ระหว่าง G ทู N gagenang ครับพบกับ BC มีซีเรียนั่นเองเนาะก็สำหรับ gagenang เองก็ได้สมาชิกอย่างดูไว้มาอย่างบิลลี่แล้วมานำแก๊งหัวแก๊งเลยนะผมเช่นเดียวกันครับกับ BC ก็ได้สนุกเกอร์ดูไว้มานะผมเข้าไปร่วมอยู่ในแก๊งด้วยนะผมก็อย่างที่รู้กันเนาะว่าสมาชิกดูไว้เนี่ยกระจายไปอยู่ตามแก๊งต่างๆนะผม เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะกลับมารวมเป็นดูไว้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวพาเพื่อนไปชม story นี้เนี่ยเขาเล่นกันที่มูลค่าความเสียหาย สิบห้า เอ็ม นะครับผมก็จบลงแล้วนะก็เป็นฝั่ง gagenang ครับชนะไปได้นะผม story นี้เขาไม่ย้ำอาวุธกันนะก็ gagenang แพ้ไปด้วยสกอร์อ่ะไม่ใช่ BC แพ้ไปด้วยสกอร์ ห้าสิบแปดต่อหกนะผมมูลค่าความเสียหายนะผม สิบหกล้านห้าแสนนะก็เราไปชม fight ที่เกิดขึ้นเนาะในมุมมองของ gagenang แล้วก็ BC นะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างมันจะเดือดขนาดไหนไปชมกันครับผมไป
ป้าเจอผมแดงป้าเจอผมแดงป้า
เจอเจอเจออยู่หลังเราผมแดงอยู่หลังเรานะผมแดงอยู่หลังเรานะ
โอเคโอเคโอเค ป้ากูเจอซูป้า
ผมแดงอยู่หลังเราผมแดงอยู่หลังเรา
ขันชมพูขันชมพูหลุดขันชมพูหลุดเห็นบ้านหลังสุดกูหล่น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 
โอเคโอเคพี่
กับลงหลังนี่ไกลนะกูให้กูให้กูให้บิน
ไม่เป็นไรไม่ต้องโฟกัสกูเยอะเอาไฟเอาไฟอะไรไม่ต้องโฟกัสกูเยอะ
รถรถรถ
ไปลงไป
ขึ้นไปก่อน
อย่าให้ขึ้น
ไปตรงกูเนี่ยไปตรงกูเนี่ยไปนะ
ไกลกินน้ำมาลงตรงนี้ไกลกินน้ำลงตรงนี้
ลงตัวนีออนลงตัวนีออนไปลงตัวนีออน
บอกไกลกินน้ำลงเลยเลยเราเข้าไปเล่นในไฟเอเจเราเข้าไปเล่นในไฟ
เฮ้ยเราขยับไปพร้อมกัน
ลงลงหน้าแดงลงติดลงติดลง
ลงเลย
เคนลงพี่
มันดันมาเอาเลยไกลกินน้ำเอาเลยไกลกินน้ำเอาเลยไปไกลกินน้ำไป
ไปเอาเพื่อนไปชุบด้วย
ไปเลยมันตามไปชุบมันตามไปชุบ
ไอ้นี่ลงไหลเอาไปชุบบ้าน ไป ดันดันไป เอามันกลับมาด้วยเอามันกลับมาด้วยเอามันกลับมาด้วย
ไก่เรามันกลับมาไก่เรามันกลับมา
เอาพี่นี่ดิมาเต็มน้ำนี่
เอามันกลับมาด้วยไปเล่นไปเล่นไอ้หมายมาแทงเลย ยิงไง ดันไป
อเล็กคุมศพหน่อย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 เฮ้ยปืนหลังไฟเราปืนหลังไฟเราน้องปืนหลังไฟเราสองสามพันเลยมึงมาช่วยหน่อยปืนหลังไฟเรามีมีซีแปดมีซีแปดบาลเลอร์ซีแปดบาลเลอร์มีรถสี่ด้วย
จุบไปจุบไปจุบไป
ชุบไปชุบไปชุบไปจิ๊บพี่ดูอยู่
ผมยิงให้ผมยิงให้
ขยับไปตรงกลางชุบเลยชุบเลยยิงให้ผมชุบไปเลย
ไก่กีฬามึงเหยียบมันเข้าไปมึงเหยียบมันเข้าไป
ไม่ได้เล่นอยู่ขวาไม่ได้เล่นอยู่ขวา
ไก่กีฬาอย่าโนไหมไก่กีฬาอย่าโนไหมโฟกัสไฟไก่กีฬาอย่าโนไหมไก่กีฬาอย่าโนไหมอย่าโนไหมอย่าโนไหมโฟกัสไฟ
หลังไฟโดนหลังไฟโดนกลับมาคนนึงเฮ้ยหลังไฟโดนกลับมาดิ
เออพูดหลังไฟหลังไฟหลังไฟ
กลับมาหน่อย ตรงนี้ไม่ต้องยื้อเยอะ
อเล็กไปตามเพื่อนมาดิอเล็กไปตามเพื่อนมาอเล็กไปตามเพื่อนมาหน่อยข้างหลังโดนแล้ว เฮ้ยมาเอาแม่งอะไรนี่ไอ้จอมมาแม่งอะไรนี่
เล่นอยู่ไหน
หลังไฟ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 สวยสวยมาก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 
กลับมาช่วยกลับมาช่วยเจมา
ไม่พี่ดูอยู่พี่อยู่หลังไฟพี่อยู่หลังไฟวิลเลียมพี่อยู่หลังไฟมึงเอามึงเอามึงเอานี่ตัวไม้อะตัวลุมตัวไม้นี่ตัวไม้ลุมมัน
เดี๋ยวกูเล่นกับพี่
ตาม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 อย่าให้มันออกอย่าให้มันออก
ไปไปไป
มันมันจะหมดแล้ว
เติมเติมมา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 เติม
เหมือนกันพี่ผมไป
เฮ้ยปัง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 ใครที่ว่างไม่ได้
ลุมหน้าไปเลยสวย
ปังกู ใครที่ว่างไม่ได้ทำเหี้ยอะไรไปซ่อมรถ ใครว่างไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยลุมลุมสามคนพอที่เหลือไปซ่อมรถลุมสามคนพอที่เหลือไปซ่อมรถครับ
พี่พี่บินปิด
เอาลุมไอ้จิ๊บแทงสวยสวยแทงไปแทงไปไม่ต้องห่วงกูสวยสวยไปซ่อมรถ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 กางเกงดำซ่อมรถกางเกงดำซ่อมรถเร็ว
รถซ่อมรถ
อย่าเพิ่งโป๊เดียว เราก็เยอะนะพี่
เราเยอะอยู่เล่นได้นะ
เราก็เยอะนะเว้ย
อย่าไปกลัวดิเล่นเลย
ไฟใหญ่จัดไฟใหญ่จัด
ไปยิงไม้หน่อยยิงไม้หน่อย
ตายตายตายโง่มั้ง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ขวามึงตีมั้งไอ้เหี้ยโง่มั้ง
มานะต้องมานะต้องมานะ
ไอ้กีฬาขึ้นมา
เล่นด้วยกัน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 
ถ่ายไฟถ่ายไฟโฟกัสหน่อย
ปืนเคมาหน่อยโฟกัสปืนเคมาหน่อยปืนโฟกัสปืนหน่อย
เล่นด้วยกัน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 
เบลเลอร์เบลเลอร์ปืนอยู่บนเบลเลอร์
เฮ้ยใหญ่เพื่อนนอนนานนะ
ตายไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตาย
เฮ้ยมึงเห็นเพื่อนเพื่อนตายเพื่อนเพื่อนนะ BC
กันเพื่อนเล่นด้วยกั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 น
ชุบเฮีย
โอ้
เพื่อนตายมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนตะกี้นะ
ตาย
มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
เพื่อนตายเพื่อนตาย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เดี๋ยวกูไปเล่นแม็กเล่นข้างหลังเห็นปะ
โอ้ตายตาย
อุ้มศพเขาออกหน่อยไปปิดมาเล่นด้วยกันเพื่อน
ชุบอยู่พี่สกีกันหน่อยมาเล่นกับผมเอ๊ยยัดไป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 
โอ้ยตัว
มันไม่ไหวหรอก
ยักษ์ชุบยักษ์ไม่ใช่ครับ
เขาเขาชุบอยู่บนรถเห็นปะ
sorry sorry
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยเน้นเน้นรีเพื่อนนะ
ตายตายตาย
มันเอาเพื่อนเราไปมันเอาเพื่อนเราไป
โง่จัดตีเพื่อนด้วย
เรื่องพี่พี่จอนผมต้องช่วยในไฟพี่
ถือศพไว้ถือศพไว้ถือศพไว้
ไอ้เขาจะหนีรถขาวเห็นปะยิงดิหนีไปคนนึงนะรถขาวอ่ะ
ไม้เพื่อนเต็มเต็ม
ขึ้นมาเราเราขึ้นมาเราขึ้นมาเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เกียเกิดมาทำไม
ยืนให้พี่ยืนให้ใจเย็นคนเล็กคนเดียวคนเดียวคนเดียว
เอาบอลเลอร์หน่อยเอาบอลเลอร์หน่อยปืนขึ้นบอลเลอร์เอาบอลเลอร์หน่อย
มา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 เล่นเล่นเบิ้ลเลยเบิ้ลเลยเบิ้ลเลยยาวเลยยาวเลยยาวเลย
มาไม่ต้องเล่นแล้วเอามีดเล่น
มาหยิบมาหยิบมา
อุ้มศพเขาอุ้มศพเขา
หยิบเขามารวมดิ
เอาขึ้นรถไปเอาขึ้นรถไป
ค้าสองจุดศูนย์
เอาของรวมหน่อยเอาของรวมหน่อย
พี่พี่เหนียวเล่น
ไอ้ข้างหลังก็ช่วยเพื่อนข้างหลัง
ไอ้ตรงนี้ได้เยอะนะ
ช่วยเออ
ไอ้ตรงนี้เยอะไปพี่เอาคนไป
เฮ้ยเฮ้ยซ่อมรถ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 ใครจะพารถมา
วิน
วินวินวิน
มึงเอารถ
เฮ้ยตอนนี้เหลือตัวนึง
เอาไปเอาไปรวมห่อสองจุดศูนย์ฟังกูใครไม่ได้ทำอะไรอ่ะถือคนละศพ
ไปเลยที่เหลือไปเลยที่เหลือไปเลย
เอาไปสองจุดศูนย์
ฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อน
ครับพี่ครับพี่ครับพี่
มึงฟังมึงฟังก่อนนะแยกแยกคันเดียวแยกคันเดียวแยกคันเดียวตำรวจ
ได้พี่
โอเคโอเค
คนเดียวเดียว
เลยตีธรรมดาเลยหมิ่นตีธรรมดา
พี่เล่นเหนือไม่เล่นเหนือไม่เล่นมันจะได้จบไว
ยิงก็ได้ครับยิงเลย
มันกินนะมันกินยานะ
มาดิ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 
เปลี่ยนเป็นมีดได้นะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมีดได้
ให้มีดเล่นมาเล่นด้วยกันสอง
เล่นเล่นเล่นโอเค
หน่อยมือว่า
มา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 นี่มา
เออมาเร็วมาเร็วมาเร็วถอยมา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 ก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนเร็วเร็วรีบไปรีบไปรีบไปตำรวจ
ครับผมก็จบลงแล้วนะ fight ที่เกิดขึ้นก็ฝั่ง gagenang เนี่ยทำได้ดีมากเลยนะผมในการเล่นชิม fight แล้วยิ่งมีบิลลี่มานำแก๊งด้วยเนี่ยทุกๆอย่างการตัดสินใจจังหวะการเล่นต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดี มากนะผมไม่แปลกใจเลยนะผมที่ดูไว้เนี่ยเป็นแก๊งโนหนึ่งเลยนะผมเพราะว่าสมาชิกในแก๊งแต่ละคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในแก๊งต่างๆเนี่ยก็เป็นหัวแก๊งได้ทุกคนเลยอะเออสุดจริงดูอย่างที่เห็นนะผมไม่ว่าจะเป็นบิลลี่หรือว่าบังเทนอะไรพวกเนี้ยอืมสามารถคุมแก๊งใหญ่ๆได้เลยอะไม่ธรรมดานะผมก็มันครับ fight ที่เกิดขึ้น ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับผมที่ gagenang ชนะไปใน story นี้เพราะว่า skill play ผู้เล่นสมาชิกแต่ละคนเก่งมาก แล้วก็เป็นชุด Pro League ของ gagenang ที่แข็งมากก็เป็นชุดแชมป์ของวอตด้วย น่าจะอยู่ใน gagenang ชุดนี้นะครับผมหลายคนเลยนะผมก็สนุกครับ story นี้นะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนจากกันไปนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมขอสักสิบไลค์แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมแนะนำมาได้ครับ story ในเมืองไหนรวมถึงเพลงแก๊งแนะนำมาได้นะผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ